มาครับเพื่อนๆครับผมทุกครั้งที่ตักปลาใหญ่นะครับก็จะปวดหลังปวดเอวนะครับผม อันนี้กะละมังหนึ่งเมตรนะครับ อ่าเดี๋ยวจะขอแนะนำไปทีละตัวเลยนะครับผม สำหรับ แก๊งสายพวกโอกอนนะครับที่บอกผมมีนะครับ เริ่มแรกเลยก็จะเป็นตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้เป็นยามาบุกิโอกอนนะครับตัวนี้นี่ก็ เป็นปลาโตไซนะครับจากยามาจูนะครับผม ตัวนี้นี่ ใช้ได้เลยนะครับหุ่นโอเคเลย นี่ อ่าตอนนี้ก็เดือนหกนี้ก็เต็มหนึ่งปีพอดีนะครับผมอ่าพี่ลองนะครับพี่ลองเป็นมูกาชินะครับผมเป็นมูกาชิ มูกาชิตัวนี้ก็อ่า อายุเต็ม สามปีนะครับซันไซพอดี ตัวนี้ ก็ตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ อ่าโอเคครับผมหมูกะชินะครับส่วนพี่ใหญ่ของเรานะครับเป็นปลาแพลตินัมนะครับผมแพลตินัมโอกอนนะครับ เป็นตัวผิวขาวนะครับผมผิวขาวผิวมันเงานะครับผิวขาวตัวนี้นี่คือ อายุก็น่าจะประมาณยอนไซแล้วครับผมผม เลี้ยงมาได้ปีกว่าๆเลยนะครับผมตอนนี้หุ่นดีมากครับ นี่ครับสามสไตล์ ของผม โอเคครับผม